สวัสดีครับทุกคน ตอนนี้ผมอยู่ในเกม Atharcraft สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับ เกมนี้มันจะเป็นเกมคล้ายๆ Minecraft ครับ เดี๋ยวตอนนี้ผมจะกดโอเคก่อนนะครับ แล้วผมจะไปเล่น เล่นเกมนี้ในโหมดออฟไลน์นะครับ เนี่ยครับผมสร้างโลกที่ชื่อว่าโอซ่าเอาไว้ครับ เดี๋ยวผมจะเข้าไปเล่นในโหมดเอาชีวิตรอดนะครับ เดี๋ยวรอโหลด โหลดแป๊บนึงนะครับทุกคน ไอเกมเนี้ยเกม Atharcraft สองพันยี่สิบเอ็ด เนี่ยเกมคล้ายๆ Minecraft เนี่ย คือมันเล่นได้ทั้งออฟไลน์แล้วก็ออนไลน์เลยนะครับ ไอ้ก่อนหน้านี้ผมทดลองเล่นเอาไว้แล้วนะครับทุกคน เดี๋ยวผมจะทิ้ง ผมจะทิ้งไอ้ของพวกนี้เอาให้หมดเลยนะครับ แล้วผมจะเริ่มต้นใหม่หมดเลยครับ เพื่อที่จะทำเพื่อที่จะทำให้คุณผู้ชมได้เห็นว่าผมเอาชีวิตรอดในเกมนี้จริงๆอะครับเนี่ยครับในหน้า Inventory ของผมอะมันไม่มีอะไรเลยนะครับ แล้วตัวละครของผมมันก็จะเป็นตัวละครประมาณนี้ครับทุกคน เนี่ยครับไอตัวละครในเกมนี้มันก็จะดูมุมมองได้สามมุมมองเลยครับ ตัวละครแบบว่าดูมุมมองจากด้านหลัง ดูมุมมองจากด้านหน้า แล้วก็แบบว่าไม่เห็นตัวละครนะครับ อันนี้ อันนี้เป็นดูมุมมองในมุในบุคคลที่สามครับ อันนี้ดูตัวละครในมุมมองบุคคลที่สองและอันนี้ดูตัวละครในมุมมุมมองบุคคลที่หนึ่งครับ ทุกคนก็ประมาณนี้ครับเอาละครับ เดี๋ยวผมจะเริ่มจากการขุด ขุดหญ้าขุดดินก่อนนะครับ ทุกคนเอาละครับ ผมได้บล็อกดินมาแล้ว แล้วผมก็จะไปขุด แล้วผมก็จะใช้บล็อกดินไปขุดต้นไม้ต่อนะครับ ไปทุบต้นไม้ต่อ ไอใน ในเกมนี้มันมีแบบว่าต้นแอปเปิลให้ผมเก็บให้ผมเก็บแอปเปิลมาเอามากินได้นะครับทุกคน หรือไม่ผมก็ หรือไม่ผมก็ไป ล่าสัตว์ได้ครับ ไปล่าหมูล่าแกะ อะไรแบบนี้ครับ เมื่อกี้ผมเห็นหมูแวบๆนะครับ เมื่อกี้ผมเห็นหมูสีชมพูแวบๆ เดี๋ยวผมจะไปฆ่ามันนะครับทุกคน อุ้ยมีหมีด้วยครับ คุณผู้ชมด้านหน้ามีหมีด้วย มันจะมาทำร้ายผมเปล่าวะเนี่ย ในเกมนี้มีหมู มีหมี มีหมา มี มีนก มี กระต่าย มีกระรอก แล้วก็มีปลาอะไรแบบนี้ครับทุกคน ขอโทษด้วยนะเจ้าหมู ฉันต้องการเนื้อจากเจ้า เอาคุณผู้ชมหมูหาย โอ้แล้วตอนนี้มืดด้วยแม่งผมจะทำไงวะเนี่ย เดี๋ยวผมหาหาถ้ำกันนะครับ เมื่อกี้ผมมองไม่เห็นหมูเลยหมูหายเฉยเลยครับทุกคน โอ้เลือดมันเลือดหมูมันเหลือแค่ไม่กี่ คือเลือดหมูมันใกล้จะตายแล้วครับ มันก็ดันมืดซะก่อนนะครับ ตอนนี้ผมกำลังหาหินอยู่นะครับ ผมจะไป ผมจะไปหาถ่านหินนะครับ ตอนนี้ผมเพิ่งเฮ้ย ผมโดนอะไรวะเนี่ย ในตอนกลางคืนนะมันจะมีซอมบี้ด้วยนะครับ ซอมบี้มันจะมาทำร้ายผมครับ แล้วก็จะมีแมงมุมด้วยครับ แมงมุมมันก็จะมาทำร้ายผมเหมือนกันนะครับทุกคน เนี่ยครับ ผมเก็บ ผมทุบแอปเปิล เอาละครับ ผมได้แอปเปิลมาแล้วครับ แอปเปิลมันก็ช่วยผมได้นิดนึงนะครับ เวลาผมหิวอะไรอย่างเงี้ย ไอหัวจะไอไอหลอดอาหาร ไอน่องไก่ผมก็จะเพิ่ม รู้สึกว่าผมต้องกินแอปเปิลสองครั้งน่องไก่มันจะมันถึงจะเพิ่มมาหนึ่ง อันนะครับทุกคน ตอนนี้ผมยังหาหินหาถ้ำไม่ได้ไม่เจอเลยครับทุกคน เจอแต่น้ำทะเลครับ เอาละครับ ผมเจอสถานที่ที่ผมจะไปเอาหินแล้วนะครับทุกคน อย่างแรกผมต้องคราฟมันนะครับ คราฟโตคราฟก่อน ตอนนี้ผมขุดทรายอยู่นะครับ ขุดบล็อกทรายอยู่ ตอนนี้ผมกำลังคราฟ คราฟค้อนอยู่ครับทุกคน ค้อนไม้ครับ ตอนนี้ผมกำลังใช้ค้อนไม้ขุด หาหินด้วย แล้วก็หาถ่านหินด้วยครับทุกคน ผมจะหาถ่านหินเอามาทำคบไฟครับ ผมได้ยินเสียงอะไรวะเนี่ย เสียงซอมบี้ร้อง ไอเกมเนี้ย เกมคล้ายๆ Minecraft อะเกมเนี้ยผมเคยเล่นมาก่อนนะครับ ผมไม่ได้เล่นเกมเนี้ยนานมากครับ ผมต้องรื้อฟื้นใหม่หมดเลยครับ <laughs> มันก็จะมีอันที่ผมจำได้บ้างจำไม่ได้บ้างอะครับ เอาละครับผมเก็บผมเก็บบล็อก craft มาแล้ว เก็บโต๊ะ craft มาแล้ว ผมก็จะขุดหาหินแล้วก็ ขุดหาถ่านหินต่อนะครับทุกคน ถ้าผมหาถ่านหินเจอแล้วก็ทำคบไฟอ่ะเกมเนี้ยผมจะเล่น ง่ายขึ้นมากเลยนะครับทุกคน ไอ้ตรงนี้ผมทำที่อยู่ชั่วคราวก่อนครับ แบบว่าทำทำบ้านชั่วคราวก่อน พอผมตั้งหลักได้แล้วผมจะไป ไปสร้างบ้านแบบว่าเป็นของตัวเองครับ สร้างบ้านบนบกใกล้ๆกับทะเลอะไรแบบนี้ครับทุกคน หาถ่านหินยากนะครับทุกคนเนี่ย ผมขุดมาตั้งนานแล้วยังยังไม่เจอถ่านหินเลยครับ ไอเกมเนี้ยทำคบไฟอ่ะ ผมต้องหาถ่านหินอย่างเดียวครับถ้าอย่างผม ถ้าอย่างผมเอาหินคราฟหินทำเป็นเตาใช่ไหมแล้วก็เอาไม้ไปเผาอะไรแบบเนี้ยมันมันมันจะมันจะไม่เป็นถ่านนะครับ คือในภาคเนี้ยมันจะทำอะไรแบบนี้ไม่ได้ครับ คือถ้าผมจะทำคบไฟ จริงๆผมต้อง ต้องหาถ่านหินอย่างเดียวครับถ่านหินแล้วก็เอามาคราฟกับไม้ ถ่านหินเอามาคราฟกับแท่งไม้มันก็จะเป็นคบไฟครับทุกคน โอ้โหผมขุดตั้งนานแล้วยังไม่เจอถ่านหินเลยครับ อันนี้เป็นการเอาชีวิตรอดวันแรกของผมนะครับทุกคน ถ้าผมหาถ่านหินได้ไอ การเล่นเกมของผมมันจะเป็นอะไรที่เล่นง่ายขึ้นมากเลยนะครับทุกคน เดี๋ยวผมคราฟเตาเผากันนะครับ คราฟเตาเผา ตอนนี้ผมก็เคลียร์พื้นที่อยู่ครับ เคลียร์พื้นที่ใน ในสถานที่แห่งนี้อยู่ครับทุกคน เดี๋ยวคลิปหน้า คลิปหน้าเดี๋ยวผมจะมาหาถ่านหินต่อนะครับ ไอคลิปนี้ได้แบบเป็นอะไรที่แบบว่าหาเจอยากมากเลยครับ เดี๋ยวผมจะออกไปข้างนอกไปหาของอะไรนิดๆหน่อยๆนะครับทุกคน เนี่ยครับมันมีหิมะตกเลยครับ เดี๋ยวผมจะตัดไม้เพิ่มนะครับ เมื่อกี้ผมเห็นแวบๆเหมือนเหมือนจะเป็นหมานะครับ ผมจะไม่ไปยุ่งกับหมานะ เดี๋ยวมันจะฆ่าผมตายเอาก่อนนะครับทุกคน เดี๋ยวหมามันจะฆ่าผมตาย ผมตอนนี้ผมก็เอาเวลามาตัดต้นไม้ครับ เนี่ยครับ มีวัวด้วยครับทุกคน วัวมันก็จะหน้าตาประมาณเนี้ยครับ แล้วอันนี้ก็เป็นน้ำทะเลแล้วก็เป็นภูเขาครับ เดี๋ยวคลิปหน้าผมจะมาขุด ขุดหาถ่านหินบริเวณเขากันนะครับ ถ้าผมเจอถ่านหินแล้วผมจะทำคบไฟ แล้วผมก็จะทำอะไรให้คุณผู้ชมได้ดูต่อไปเรื่อยๆนะครับ อันนี้มันมีถ้ำอยู่ครับทุกคน อุ้ยเจอถ่านหินครับทุกคน เจอถ่านหินแล้ว อุ้ยมีแมงมุมนะครับทุกคน มีแมงมุมด้วย เดี๋ยวผมจะกลับที่พักกันนะครับ กลับที่พักชั่วคราวก่อน ไอเกมเนี้ยผมอาจจะไม่ค่อยพูดนะครับ เพราะผม <laughs> เพราะผมคิดอะไรไม่ออกครับ ผมก็เลยไม่ค่อยได้พูดนะครับทุกคน เอาละครับทุกคนวันนี้ผมก็มาเล่นเอาไว้แต่เพียงแค่นี้นะครับ ถ้ายังไงคุณผู้ชมก็ เอาไว้รอชม คลิปวิดีโอของผมได้ใหม่ในคลิปวิดีโอหน้านะครับ คลิปนี้ผมขอลาทุกคนไปก่อนนะครับ ไปแล้วครับ